กฏแห่งกรรมเรื่อง เห็นทุกข์ก่อนจึงคลายทุกข์ได้ มีชายคนหนึ่ง ได้ไปพบจิตแพทย์ เพราะมีความทุกข์มาก ปัญหาของเขาก็คือ มีความหึงหวงอย่างรุนแรงต่อภรรยาของเขา เพียงแค่ภรรยามองไปทางที่มีผู้ชายอยู่ก็จะเกิดความโกรธขึ้นมาทันที ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้มองไปที่ผู้ชายนั้นด้วยซ้ำไป ยังไม่นับถึงพูดคุยกับผู้ชายนะ เห็นแล้วจะโกรธอย่างรุนแรงทีเดียว แล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างไม่ให้ภรรยา ได้ไปเจอกับผู้ชาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความทุกข์จิตใจเต็มไปด้วยความกลัวและบ่อยครั้งที่มีปากเสียงกับภรรยาตนจนกระทั่งรู้สึกว่าชีวิตนี้แย่แล้ว ก็พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้มีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็เลยต้องมาพบพึ่งจิตแพทย์นี่แหละจิตแพทย์คนนี้เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องจิตใจของมนุษย์พอสมควร ก็ให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ปัญหานี้ไม่สามารถจะจัดการได้ด้วยตัวตนเอง แต่หมอบอกว่าคุณมีความสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาหมอเลยก็ได้ สิ่งที่คุณหมอแนะนำไม่ใช่วิธีไปจัดการกับความหึงหวงนั้น อย่างเช่น กดข่มมันหรือหาทางจัดการกับความโกรธที่เกิดขึ้น หมอแนะนำว่าให้ลองสังเกตเวลาที่เกิดอาการหึงหวงขึ้นมา ลองสังเกตว่าตอนนั้นมันเริ่มปรากฏเป็นเช่นไรเห็นมันไหมหรือตอนที่มันครองจิตครองใจ ก็ลองสังเกตเห็นมันดูแล้วก็ดูต่อไปว่ามันทำให้เกิดอาการอย่างไรต่อจิตใจเช่นทำให้รุ่มร้อนทำให้คับแค้นแล้วมีผลอย่างไรต่อร่างกายให้ลองสังเกตดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็เช่นหัวใจเต้นเร็วมือเกร็งบางทีก็หายใจสั้นหายใจตื้นแล้วเวลามันไปลองสังเกตดูว่าตอนที่มันหายไปนั้นมันหายไปตอนไหน สิ่งที่หมอแนะนำก็ไม่ได้เป็นเรื่องเหลือวิสัยของผู้ชายคนนี้ แทนที่จะไปจัดการกับอารมณ์ที่หึงหวงหรือความโกรธนั้น ก็เพียงแค่แต่ดูมันเท่านั้นสังเกตที่ใจของตัวตนเอง มันเกิดขึ้นก็ดูมันตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มปรากฏขึ้น แล้วก็ลุกลามจนครองจิตครองใจตน แล้วก็จะส่งผลอย่างไรต่อจิตใจต่อไปอีก ส่งผลอย่างไรต่อร่างกายต่อไปอีก ให้สังเกตดูอาการของร่างกายและอาการของทางใจด้วย ทีแรกๆก็ทำไม่ค่อยได้นะ กว่าจะรู้ตัวมันก็โกรธเสียแล้ว เกิดอาการกระฟัดกระเฟียด หรือบางทีก็หลุดปากออกไปแล้ว แต่ตอนหลังเขาดูมันได้ไวขึ้น และอาการที่เคยรุนแรงก็จะค่อยๆบรรเทาเบาบางลง แล้วก็เป็นอย่างที่หมอบอก มันเป็นเรื่องที่เขาสามารถจะดูแลตัวเองได้ แต่เขามีความสามารถในการจัดการกับจิตใจของตัวตนเอง หรืออารมณ์ของตนเองได้ แต่ไม่ใช่ด้วยการไปจัดการกับอารมณ์ ความหึงหวง ความโกรธนั้นๆ เขาก็แค่ดูมันเฉยๆ วิธีเดียวกันนี้เองที่จะทำให้เขานั้นมีสติมากขึ้น ทีแรกๆหมอก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องสติเลย แต่ว่าก็เพียงแต่แนะนำให้เขานั้นทดลองสังเกตดูใจของตนเอง แต่การที่จะดูใจดูอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้สติมีกำลังมากขึ้น พอเขามีสติมากขึ้น ก็จะพบว่ามันก็จะสามารถเอาไปใช้เวลาที่เขามีความทุกข์แบบอื่นๆได้อีกด้วย อย่างเช่น ความโศก ความเครียด ความเสียใจ เวลาเจอปัญหาต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ความหึงหวงเท่านั้น แม้แต่ความเครียดในที่ทำงาน หรือว่าปัญหาอื่นๆ ที่เคยทำให้ใจเป็นทุกข์ คราวนี้เขาก็พบว่าสติก็ช่วยได้ สติที่เกิดจากการดูใจ เวลาความหึงหวงมันเกิดขึ้น มันก็เป็นสติตัวเดียวกันกับที่เอามาใช้ในการครองจิตครองใจ หรือครองตนเวลามีความโศกความเศร้า ความเครียด ความวิตกกังวล แม้กระทั่งความกลัว แล้วสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปหาหมอหรือพึ่งพาหมออีกเลย ผู้ชายคนนี้เขาเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเขาเห็นโทษของความหึงหวงที่เกิดขึ้นนั้น แล้วเขาก็รู้ตัวตนเองด้วยว่าเขามีความหึงหวงที่รุนแรงมาก ตรงนี้นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา พอเห็นโทษแล้วก็มีความตั้งใจอยากที่จะแก้ไขทันที หรืออยากที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ให้ออกไป หลายๆคนมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นความหึงหวง อาจจะเป็นความโกรธ แต่ว่าก็ยังปล่อยให้ความโกรธเผาลนจิตใจ จนบางคนนอนไม่หลับก็มี เวลามีความทุกข์ก็เป็นทุกข์แต่ว่าไม่ได้คิดเลยว่า ความโกรธมันเป็นปัญหานี่ บางคนเวลานึกถึงใครบางคนก็จะโกรธแค้นทันที มีความพยาบาทตามมา พอนึกถึงแล้วก็จะเกิดอาการรุ่มร้อนในจิตใจ แต่เขาก็ยังปล่อยให้มันเผาลนจิตใจไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นโทษของมัน พอไม่เห็นโทษก็ไม่คิดที่จะจัดการหรือว่าแก้ไข วิธีแก้ไขหรือว่าวิธีบรรเทาความโกรธนั้น มันก็มีอยู่แต่ก็ต้องเริ่มต้นจากความตั้งใจที่จะจัดการ หรือบรรเทาอารมณ์นี้ ถ้าไม่มีความคิดที่จะจัดการกับอารมณ์นั้นก็จะปล่อยให้มันครองจิตแล้วก็เผารนจิตใจต่อไป จนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็เป็นได้นะ ฉะนั้นเวลาที่เจอคนที่มีความโกรธรุนแรง บางทีคนใกล้ตัวก็พามาหาพระบ้างพาไปหาหมอบ้างให้ช่วยแก้ไขให้หน่อย แต่แนะนำไปอย่างไรก็ไม่ได้ผลอะไร เพราะว่าเจ้าตัวนั่นเองไม่คิดที่จะแก้ไขตนเอง จะแนะนำว่าให้อภัยไปเถอะ หรือว่าให้แผ่เมตตายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการเจริญสติหรือว่าการมีสติเห็นอารมณ์แค่แนะนำให้แผ่เมตตาหรือแนะนำให้อภัยก็ไม่ยอมแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม จะว่าไปก็เป็นเพราะว่าตกอยู่ในอำนาจของความโกรธพอตกอยู่ในอำนาจของความโกรธมันก็จะกลายเป็นองครักษ์พิทักษ์ความโกรธไปแล้ว คนจำนวนมากเป็นอย่างนั้นแม้ว่าจะบอกว่ารักตัวตนเอง แต่กลับหวงแหนทนุถนอมความโกรธเอาไว้ พอจะมีใครแนะนำว่าให้อภัยเขาไปเถอะแผ่เมตตาให้เขาไปเสียก็เถียงก็แย้งก็ค้านไม่ยอมทำ อันนี้เพราะว่าไม่คิดที่จะจัดการกับอารมณ์ของตัวตนเอง ซึ่งต่างจากผู้ชายคนแรกที่พูดถึงความโกรธที่เกิดจากความหึงหวงอย่างรุนแรงมันเผาลนจิตใจเขา แล้วมันก็ทำท่าจะทำลายชีวิตคู่ของเขาเสียเขาเลยเกิดความกระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหานี้พร้อมจะเปิดใจรับฟังวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้ได้ พอหมอแนะนำเขาก็เลยทดลองทำตามดู แม้ว่ามันจะยากสักหน่อยแต่ว่ามันจะสวนทางกับความเคยชินเดิมๆเพียงแค่จะให้มาดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลามันครองจิตครองใจก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว เพราะเวลาพอโกรธมันก็จะส่งจิตออกนอกไปเล่นงานต่อว่าภรรยาบ้างละหรือว่าหาทางป้องกันไม่ให้ภรรยาไปเกี่ยวข้องกับผู้ชายหรือว่าไปอยู่ในที่ที่มีผู้ชาย คิดแต่จะหาทางจัดการกับสิ่งที่อยู่นอกตัวเพียงแค่ที่จะกลับมาดูอารมณ์ของตัวก็ไม่ยอม แต่ที่เขาไม่ยอมนี่เพราะว่ามันสวนทางกับนิสัยของความเคยชิน ไม่ใช่ไม่ยอมเพราะว่าเห็นว่ามันดีแล้ว ซึ่งต่างจากคนที่สอง คนที่สองนั้นโกรธแต่ว่าไม่เห็นโทษของความโกรธ หรือไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไข จะแนะนำอะไรไปก็ใจไม่เปิดหรือว่าไม่ทำตามแต่จะว่าไปก็ยังดีที่ยังน้อยยังรู้ว่าตัวเองมีความโกรธบางคนนั้นไม่รู้เลยหรือว่าไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองนั้นโกรธ มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าผมไม่มีความโกรธเลยคนธรรมดาก็พูดแบบนี้มันก็พอเข้าใจได้ แต่คนคนนี้เคยติดคุกมาก่อนติดคุกเพราะว่าทำร้ายภรรยาตนเองขณะทำร้ายภรรยาเกือบที่จะเสียชีวิตก็ยังบอกว่าผมไม่โกรธ หรือผมไม่มีความโกรธเลย อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นเพราะความหลง หลงอย่างรุนแรงคือไม่รู้ตัว หรือเพราะว่ามีอัตตารุนแรงยอมรับไม่ได้ว่าฉันมีความโกรธเพราะว่ามันจะทำให้เสียภาพลักษณ์อัตตาตัวนี้ก็พยายามที่จะครองจิตครองใจตนเองและเพื่อที่จะยืนยันว่าฉันดีฉันเก่งฉันแน่ฉันเป็นคนที่ไม่โกรธฉันเป็นคนที่ไม่โลภก็เพราะว่าไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นโกรธจึงปล่อยให้ความโกรธนั้นครอบงำมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอุบายที่สำคัญของกิเลสก็คือหลอกล่อตัวตนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจตน พอไม่คิดว่าเรามีความโกรธก็จะไม่ระมัดระวังเหมือนกับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความโลภไม่มีราคะ เราก็ไม่ระมัดระวังมันพอไม่ระมัดระวังก็เปิดโอกาสให้มันครองจิตครองใจหรือบงการจิตใจตนเอง ก็เพราะว่าไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นโกรธ ก็เลยปล่อยให้ความโกรธครองใจจนกระทั่งทำร้ายภรรยาตนเองเกือบแย่ และยังโดนศาลพิพากษาตัดสินให้จำคุกอีกขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีความโกรธทั้งที่เป็นปุถุชน ปุถุชนคนธรรมดาก็มีความโกรธอยู่แล้วแต่นี่ไม่ใช่คนธรรมดานี่เป็นผู้ต้องขังเพราะว่าทำร้ายภรรยาตนเองแต่ก็ยังไม่ยอมรับแล้วคนแบบนี้ก็ยากที่จะเปิดใจยอมรับการเยียวยา หรือการฝึกตนเพื่อบรรเทาความโกรธไปจากใจของตน ฉะนั้นคนเราเวลามีความทุกข์เพราะกิเลสตัวใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความเครียดความวิตกกังวลหึงหวง เราจะหลุดจากอารมณ์เหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในใจของเรา อาจจะไม่ใช่ว่าฝังตัวอยู่ในใจเลย แต่ว่าก็อาศัยจิตใจที่เกิดอยู่บ่อยๆนี่แหละ เจออะไรมากระทบไม่ถูกใจเข้าก็เกิดอารมณ์นั้นขึ้นมาทันที แล้วยอมรับว่าตัวเองนั้นมีปัญหานั้นแล้วก็เห็นโทษด้วย เห็นโทษของมันเห็นโทษแล้วก็อยากที่จะแก้ไขถ้าไม่ยอมรับว่าตัวเองมีกิเลสมีความโกรธมีความโลภมีความหลงแล้วก็ไม่เห็นโทษของมันการคิดที่จะแก้ไขตัวเองมันก็เป็นไปได้ยากมากทีเดียวแต่พอพูดถึงการแก้ไขหลายๆคนก็นึกถึงการกำจัดหรือว่าการจัดการกับอารมณ์เหล่านั้น จริงๆแล้วเพียงแค่มีสติตามรู้ หรือรู้ทันเวลาที่มันเกิดขึ้น มันก็ช่วยได้เยอะแล้ว เพราะว่ากิเลสพวกนี้มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือ มันทนต่อการถูกรู้ถูกเห็นไม่ได้ ถ้ารู้ทันมันเมื่อไหร่ มันก็จะอ่อนแรงไป ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวเกี่ยวกับมารที่ไปรบกวนรังควานผู้ใฝ่ในธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุภิกษุณี แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ยังโดนมารรังควานจวบจนกระทั่งพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ก็ยังมีมารมารบกวนอีก บางทีมามากมาย ถากถางบ้าง เยาะเย้ยบ้าง เช่นเวลาที่พระพุทธองค์พักผ่อน มารก็จะมาหาว่าพระพุทธองค์ชอบในการหลับ เพลิดเพลินในการหลับ หรือบางทีตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ยังมาหลอกล่อชักชวนให้เลิกปฏิบัติเสีย บอกว่าพระพุทธองค์นั้นสะสมบุญมามากแล้ว ไม่ต้องทำความเพียรหรอก บุญเท่าที่สะสมอยู่ก็พอเพียงแล้ว หรือบางทีก็ไปล่อหลอกภิกษุณีบางท่านว่า จะปฏิบัติภาวนาไปทำไม ไปหาความสุขทางโลกจะดีกว่าไหม พอแก่แล้วก็ค่อยมาภาวนาได้ เรียกว่าได้ทั้งประโยชน์สองต่อ ประโยชน์ทางโลกก็ได้ ประโยชน์ทางธรรมะก็ได้ ประโยชน์ของโลกทั้งสองนี้ก็ได้ ทำไมต้องไปทิ้งประโยชน์ทางโลกเพื่อหาประโยชน์ทางธรรมะ ทำไมไม่หาประโยชน์ทั้งสองอย่าง บางทีก็มาก่อกวนพระที่เจริญภาวนาอยู่ให้เกิดความกลัว อย่างเช่น แปลงตัวตนเป็นช้างบ้าง หรือว่าทำให้เกิดแผ่นดินไหวบ้าง อย่างพระสมิทธิกำลังเจริญภาวนาอยู่ เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ตกใจกลับไปยังวัดเชตวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น พระสมิทธิก็อธิบายให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟัง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่านี่เป็นฝีมือของมาร เพราะฉะนั้นเวลาถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ ก็บอกไปเลยว่ามาร เรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่านนะ พระสมิทธิได้เชื่อแบบนั้นแล้ว ก็กลับไปภาวนาในป่าต่อ มารก็มาก่อกวนอีก เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอีก คราวนี้พระสมิทธิตั้งสติได้ ก็บอกเลยว่า มาร เรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่านนะ พอมารนั้นถูกรู้ทัน ยอมแพ้ ล่าถอยกลับไปพร้อมกับรำพึงว่า พระสมิทธิรู้จักเราแล้ว นี่คือแค่ถูกทักว่ารู้จักเท่านั้นนะ หรือรู้เท่าทัน เหมือนกับที่เคยไปก่อกวนพระโมคคัลลานะให้ปั่นป่วนในท้องของท่าน พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์แต่ว่าใช้ฤทธิ์อย่างไรก็จัดการกับความปั่นป่วนไม่ได้ จนกระทั่งท่านรู้ว่ามีมารมาก่อกวน คราวนี้ไม่ต้องใช้ฤทธิ์แล้ว ก็บอกกับมารว่า มารเรารู้จักท่านแล้วท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่านนะ มารพอเจอไม้นี้เขายอมแพ้เลย เลิกปั่นป่วนก่อกวนพระโมคคัลลานะ ท่านไม่ได้ใช้ฤทธิ์อะไรท่านใช้การทัก กิเลสก็เหมือนกันมันกลัวตัวรู้ทันไม่ต้องมีฤทธิ์มีเดชอะไรมากมายเพียงแต่มีสติรู้ทันเท่านั้นมันก็ยอมแพ้แล้ว แค่รู้ทันว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นกับกาย มีอะไรเกิดขึ้นกับใจ บางทีเราก็สอนเด็กๆให้รู้แบบนี้ได้ มีเด็กคนหนึ่งเวลาที่พ่อพาลงโป๊ะท่าเรือเพื่อที่จะขึ้นเรือข้ามฟากเด็กคนนี้ก็จะกลัวมากพอเท้าเหยียบไปที่โป๊ะเด็กก็จะมีความกลัวกลัวจนตัวสั่นทีเดียว ไม่ยอมลงเรือพ่อก็บอกว่าไม่ต้องกลัวพ่ออุตส่าห์อุ้มลูกอยู่นะลูกอายุ6 ขวบได้แล้วอุ้มลูกลงโป๊ะเพื่อจะลงเรือข้ามฟากลูกก็ยังเกรงตัวสั่นรบเร้าพ่อให้กลับขึ้นฝั่งมีอาการรุนแรงมากตอนหลังนั้นพ่อได้ฟังคำแนะนำจากเพื่อนๆก็เลยทดลองเอามาทำกับลูกดูอุ้มลูกลงโป๊ะเหมือนเดิมพอลูกลงโป๊ะท่าเรือทั้งที่เท้ายังไม่ได้เหยียบโป๊ะเรือเพราะพ่ออุ้มอยู่พอลูกเกิดอาการกลัวร้องไห้พ่อรีบเอาขึ้นฝั่ง แต่ก่อนพ่อบอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัว คราวนี้พ่อไม่บอกอย่างนั้นแล้วพ่อบอกลูกว่าตอนนี้ลูกเป็นอย่างไรหัวใจลูกเป็นอย่างไรบ้างลมหายใจลูกเป็นอย่างไรแล้วก็ถามลูกดูซิว่ามันเป็นอย่างไรบอกพ่อหน่อย เด็กก็มาสังเกตหัวใจว่ามันเต้นอย่างไรแล้วก็รายงานพ่อว่ามันเต้นแรงมากแล้วลมหายใจล่ะเป็นอย่างไรพ่อถามหายใจมันถี่มันสั้นมันตื้นใจเป็นอย่างไรใจกลัวไหมดูความกลัวสิ เด็กเขาก็ดูเป็น ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเด็กที่เคยตัวเกร็งก็ผ่อนคลาย ก่อนหน้านี้กอดพ่อแน่นด้วยความกลัวตอนนี้คลายมือ มีหนำซ้ำลงจากเอวพ่อด้วยให้พ่อปล่อยมือเด็กลงมาเดินอยู่บนโป๊ะท่าเรือเลยหายกลัวทันทีพ่อไม่ได้บอกให้ลูกอย่ากลัวนะ ไม่ได้แนะนำให้ลูกต่อสู้กับความกลัวนะก็แค่ดูอาการของกายและใจขณะที่เกิดความกลัวนั้น ความกลัวก็เลยค่อยๆหายไปแล้วเดี๋ยวนี้เด็กคนนั้นก็เลิกกลัวโป๊ะอีกต่อไปเพราะว่าใช้สติเป็น ฉะนั้นการจะจัดการกับอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความหึงหวงความกลัวความโกรธความเครียดความเศร้าโศก ไม่ใช่ไปขับไล่ไสส่งมัน ไม่ใช่ไปโรมรันฟันตูกับมัน ก็เพียงแค่เรามีสติเห็นมันถ้าเห็นมันตั้งแต่ตอนเริ่มโผล่ขึ้นมา หรือเห็นมันตอนที่มันครองจิตครองใจ ส่งผลต่อร่างกายหรือว่าทำให้จิตใจรู้สึกรุ่มร้อนหรือว่ารู้สึกถูกบีบเค้น หรือเกิดความหนักอกหนักใจขึ้นมาเกิดความคับแค้นใจขึ้นมา แค่ดูมันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรกับมันในที่สุดอารมณ์นั้นก็ล่าถอยไป ตอนที่มันถอยไปนี่เองก็ให้สังเกตตามไปด้วย ผู้ชายคนที่หึงหวงรุนแรงตอนหลังเขาพบว่ามันไม่ได้เห็นใจเฉพาะตอนที่เกิดความหึงหวงเกิดความโกรธ เวลาใจโปร่งโล่งก็เห็นรับรู้ได้โดยที่ไม่รู้ตัวเขาก็ได้สร้างความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นในจิตใจ และพบว่าใจนั้นไม่ได้ถูกครอบงำด้วยความหึงหวงอย่างเดียวช่วงเวลาที่มีความโปร่งเบาเป็นอิสระก็มีเพราะความรู้สึกตัวก็เริ่มเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นอารมณ์หึงหวงมันก็เลยไม่สามารถจะครอบงำจิตใจเขาได้มันยังมีอยู่แต่ทำอะไรใจเขาไม่ได้ตอนหลังก็ค่อยๆคลี่คลายไปกลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะครองจิตใจของเขาด้วยความรู้สึกตัว ไม่ต้องถูกปัญหานี้รุมเร้าซึ่งทำให้ความสัมพันธ์กับภรรยาเกิดความร้าวฉานได้ ฉะนั้นการมีสติรู้ทันอารมณ์ต่างๆมีอานุภาพมากข้อสำคัญคือต้องมีการปฏิบัติและจะปฏิบัติได้ก็เพราะว่าเห็นว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาได้จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องเห็นว่าความโกรธความทุกข์ความเครียดพวกนี้นั่นแหละเป็นปัญหาก่อนเห็นโทษของมันแล้วก็คิดจะแก้ไข ถ้าไม่เห็นโทษของมัน ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่รู้ว่ามันมีด้วยซ้ำไปอันนี้แหละก็เท่ากับว่าตกเป็นทาสของมันแล้วจนกระทั่งกว่าจะรู้ตัวก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้นั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ